Atau kuning yang kita kena atau pek nyok orang kok. Ha, ada jual talak mui ni hajai. ตลาดตลาดสันติสุขตลาดสันติสุข เออตลาดสันติสุข tengok tengok jual gopo weh. Oh, dah belaka weh je je. เอ้ยขายยังไงครับเนี่ย
ห้าร้อยครับ
ฮะ
ตัวละห้าร้อยครับ
Oh, lima ratus mahal lagi lah itu kan. Tak buat mana kok you jual apa mana laku eh. Tengok dalam ni nak kena kecek. Masuk dalam.
ได้นะครับ
Ni ni tengok semua. ขายไงครับ
สองร้อยพี่
สองร้อยอ่ะ
เลิกกิจการหมดแล้วสามหกมีแต่เป็นพวกผ้าอย่างเงี้ย
ตัวละสองร้อยหมดเลย
ใช่ยกเว้น L ยกเว้น L สี่สิบสามร้อยตัวนี้จะสองร้อยเนี่ยสามหก
เออ อ๋อสามหก
ใช่บอสจะเหลือตัวสุดท้ายแล้วครับ
เนี่ยสามหกกระบอกกระบอกใหญ่นี่
ใช่ ใช่
กระบอกเล็กไม่มีเหรอฮะ
ไม่มีแล้วครับเขาเหมาไปหมดแล้วพี่
โอ้เสียดาย สามหกไม่มีเลย
ไม่มีแล้ว
โอ้เสียดายเสื้อใครเท่าไหร่เสื้อ
เสื้อสามร้อยครับ
เออ Tengok ni yang banyak orang borang, banyak orang borang.
ขายาวค่ะ
กางเกงยี่ห้ออะไรเนี่ย
สามแปดสองร้อยค่ะ
ยี่ห้ออะไรเนี่ยไซส์อะไรนั่นน่ะ
เอ่อหาไซส์อะไรคะใส่ไซส์อะไร
สามหกสามหก
อ่าตัวนี้สามหกได้ค่ะ
กระบอกเล็กไหมกระบอกกระบอกใหญ่
กระบอกใหญ่ค่ะ
กระบอกเล็กมีไหม ไม่มีกระบอกเล็กเหรอฮะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวหาให้
สีดำก็ได้
ค่ะ นี่พวกนี้กระบอกเล็ก
ไซส์อะไรเนี่ย
สามหกค่ะ
สามหก ยี่ห้ออะไรเนี่ย
พวกนี้งานเป็นแบบของดีเซลอะค่ะ
ครับ ยี่ห้อยี่ห้อยี่ห้อดีเซลเหรอ
ดีเซล
สามสี่
ซื้อได้สามหก
Eh, kita boleh tengok luar ni lah. Ludak ni สามสี่ สาม ไซส์สามสี่
oversize นะลองวัดรอบคอ
Boleh. Oh, kita tengok banyak yo. Orang ambil lah. Apa tu? Bolo. กระบอกใหญ่ Kalau ni jatuh kalau tu itu. Anak lepas kena, loncat nak dalam-dalam tu, tak ada habis. Mana? Dia tak buka, dia tak buka jual dia dia. Ni ya ada kau atau Pok lepas pun dia cidik kau bagai-bagai kita tanya kasut ni. Kasut Nike, po kasut po hak di. You ni kasut atas, bukan hak pelang kasut atas. Tak jual, dia tak jual. Lek tek, lek tek habis. Seluk ngap dopo seluk habis. Hmm? Tak jual, no ya dia tak jual. Eh, kita tengok. ในเจ้าของครับ ขายเท่าไหร่คะเนี่ย
ร้อยเดียวเหมือนเดิม
ร้อยเดียวนะ
แต่มันตัวเล็ก
เลอะเทอะไปหมดเลย
ตัวเล็กนะพี่
ใส่เล็กนะ
ใช่สลิม
โอ้สลิน โอ้ย ไม่น่าดูนะ
เสื้อเมือง เสื้อในเมืองบาดาล
นั่นเลย โอ้โห หลังจากนี้ต้องทำไงเนี่ย ทำ
เอาไปซักก็เยอะแล้วพี่ก็เราซื้อตอนที่ว่าซักแห้ง
ฮะ เหรอ
มันจะอีกราคา
เออ
คือราคาไม่ไม่ไม่เท่าตัวใหม่แต่ ว่าราคามันก็ลดลงไปค่อยมาดูเพราะว่างานแบรนด์นะที่ร้าน
อืม